กี่ลูกปลายวะน่ะเชี่ยห้าสิบลูกปลายปะน่ะ
Watch it! Scrake! Keep it going.
เฮ้เฮ้ย เอาจริงดิ เดี๋ยวลองเฟซพาวดิ
This is not good. It's gone berserk.
โอ้โห ขนาด support เวลแปดนะ เฮ้ย โคตร broken น่ะ อันนี้ Hell on Earth ผู้เล่นหกคนนะเนี่ย ผู้ชม Hell on Earth fake player หกคน support เวลแปดเอ่อ damage ก็ไม่ได้มากเท่าไหร่อ่ะแปดเปอร์เซ็นต์ไม่ได้อัปเกรดด้วย เชื่อ
Scrake inbound!
คนดูดิผมว่าแก้ผมไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันว่าที่ที่ไวเขาจงใจปรับปะคือคือถ้าจงใจนี่คือแบบโคตรเชี่ยเลยนะ broken เกินอะ
Be sure.
ไม่น่าเล่นเลยอะ <laughs> แต่เอาเหอะ
Incoming flesh pound! Good stuff. I ain't done.
ไป ไปลองเลย
Nicely done. Survived without a scratch, huh? You are one very slippery mech. I approve.
Anyone about to drop dead?
I'm fine, thanks.
I suggest you purchase armor. Oh, mon Dieu.
Cover me! Reload!
More Zeds on the way. Start to wrap things up, as they say.
Ah.
Money, money, money.
A wise investment, mate. Flash of flick lightning.
How's that for a tons of bloody dosh?
My face.
Money, money, money.
Get yourself a new dress, hun.
Cash, anyone? That's much better.
I'm feeling generous.
ขอบคุณครับ
A flipping banker.
เดี๋ยวจะมีหลายคนยังไม่รู้นะ
Ta. How's that?
Hurry up. Zeds are getting closer.
Predator ไหนลองดิ
Cash?
ยังไม่ได้ลองเลย
I owe you one.
Thanks, mate.
Money for my honey.
Weapon looking for a good Tons of bloody dosh. Ta.
Break time's over.
โอเค
Get back to work. More Zeds inbound.
I'm on! Too toxic for your soft skin?
You faking.
You mag.
Let it all. Uh, it's still dead?
I think you got it.
Right on.
โอ้โห เอ็ม สี่ เอ็ม สี่ ก็บักเนี่ย บางทีมันยิงไม่ออก เฮ้ยนั่นมันสเค้ก สเค้กล่วง คิว พี ล่วง
Reformation all round.
เชี่ย แม่ง broken มากอ่ะ คือผม คือนี่ผมเพิ่งเพิ่งได้ลองว่าวิดีห้ามันขนาดนี้เลยวะ อันนี้ไม่ได้อัปเกรดเลยเฮ้ยอัปเกรดนี่หว่า โอ้ คือคือคุณ spam spam อย่างนี้ได้อะแล้วคุณได้ kill อะ ดูดิ ไม่โกงสัตว์
And once more for luck.
โอเคก็ถึงหมดแล้ว ใช่ฮะแล้วก็ใช่ฮะ บางจังหวะปืน เอ็ม สี่ ยิงไม่ออก อันนี้ผมสังเกตได้เลย เนี่ยตอนตอนแบบเนี่ยเนี่ยคุณสมดีเห็นไหม ตอนมันหมด magazine อะลูกปลายไม่ออก เออมันเป็นที่เอาไฟจริงด้วยมันไม่ได้เป็นที่เออยิงแบบปกติอะ Doomstick อะมันเป็นที่เอาไฟ ปืนดีที่ไว้ buff support ตามมาพอแล้ว แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ buff งี้ดิ <laughs> buff โหดเกิน แต่ตามความเข้าใจอีกรอบนะครับผมมันไม่ได้ buff นะครับที่ไว้คือไม่ได้ buff support นะแต่มัน bug เพราะว่าเออเนี่ยผมสังเกตได้เลยคือมันเป็นมันเป็นที่เอาไฟ มันเป็นที่เอาไฟเดี๋ยวเพราะว่าถ้าถ้าเป็น buff จริงอ่ะมันต้องเป็นที่ยิงแบบธรรมดาด้วยไงนึกออกปะลูกไปมันต้องเหมือนกัน แต่เมื่อกี้ผมลองลูกไปยิงแบบทีละนัดอะ ลูกไปมันก็ไม่ได้ออกมา ไม่เท่าตอนยิงแบบเอาไฟเอาไฟนี่มันเยอะจริง ส่วน เอ็ม สี่ Combat
Spend freely.
เออบั๊ก
Things are about to get serious.
ผมไม่รู้ว่าเป็นกับปืนอื่นด้วยป่ะนะอย่างพวก pump action ที่แบบว่ามัน reload magazine เข้ารัง
All that money won't help if you don't spend it.
เพลิงอะ ตอนเข้ารังเพลิงแบบตอนกระสุนหมดอะ อันนี้ผมไม่ได้สังเกตเลย ในในลองแบบ พวก ฟอสแฟงอย่างนี้ก็ได้ไอ้ที่แบบตอน reload กระสุนนัดแรกอะ
You can never have enough cash.
You've no grenades. Buy some.
ยิงให้หมดก่อน
We're almost out of time. Make your choices.
อ้าวเป็นเหมือนกันนี่หว่าอ๋อไม่เป็นไม่เป็นอันนี้ไม่เป็นฟังก์ชันไม่เป็น
If I were you, I'd stock up on grenades.
เป็นแต่เอ็ม สี่ Combat
Ta. Money, money, money.
นี่คุณดูนะ
I'm about to shut the pod.
Flipping bank.
เนี่ย เอ็ม สี่ Combat คือยิงไม่ออกตอนแบบเป้า
We're in danger of looking like a team here.
กระสุนเข้าลำเพลิงนัดแรก ยิงไม่ออก
Things are a bit calm.
Right with you.
More Zeds on the scope. Back to it, mes amis.
ชิบ หายแล้วไง ปืนชอบผมด้วย เอ็ม สี่ อ่ะ อ่ะบอสไหนบอส บอสแล้วไงฮะ เดี๋ยวเจอ ซองแฝดดุมกาย
Everyone flash pound!
รอ set time เลย
He looks pissed! Must cheers. Oh, crap, it's gone mental! Much better. Cheers.
คุณดู damage ดิ คือคือ damage แบบ
This is not good. It's gone berserk. Reload. Ta.
โอ้โห
You good?
As good as new. Keep it going. Much better. Cheers. Right.
ขอบคุณเลนนะครับคุณวิลินสามคน
Shit! Think you got it.
Set time เนี่ยไม่ได้ โอ้ไม่ทันว่ะ set time แบบแต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
He looks pissed.
ไม่เป็นไร
Right as rain. Ta.
Doomstick เอาทั้งเกมแม่งหัวจะปวดเลยป่ะ Doom Slayer ฮะ
Watch my back.
เนี่ยเนี่ยคือคือผมเพิ่งจอยเกมนะเว้ย คุณดูคิวดิคุณดูคิวตัวใหญ่ดิยี่สิบหกตัว เยอะกว่าคนที่เล่นมาก่อนอีกอะ เพิ่งจอยเพิ่งจอยตอน wave เก้าด้วยประเด็นน่ะ ผมพอแล้ว